ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม
ผมตรีเพชร นารายพันธ์ครับ
ผมเด่นชาติรักญาติครับผม
นะคู่หูคู่หา
ครู
สมัยก่อนเราจัดเมื่อก่อนเราจัดรายการวิทยุกัน
ฮาขนาดไหน ใช่ครับผม
นะฮะอยู่ที่สวนเจ้าเชษฐ์รดอใช่
แถวพระนครบลเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ้านึกแล้วก็รายการเพลินเพลงคนลูกทุ่งนะครับ
ใช่นะฮะแต่นี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนละ
จัดมา เป็นละ
เปลี่ยนหมายความว่าการที่ฟังอ่ะมันเปลี่ยนกลายเป็นดู YouTube อยู่ผ่านเราผ่านไลน์ได้มันเปลี่ยนระบบหมดแล้ว
YouTube อืมใช่ใช่ใช่ ครับผม
นะอีกหน่อยเราก็จะมานั่งจัดแบบนี้ให้ฟังเหมือนกันคุยเรื่องราวเดี๋ยวนี้เราเข้าวัดเข้าวาใช่ไหม
ใช่ รู้สึกว่าพวกเราสองคนคุยเรื่องราวที่ไม่เป็นเรื่องราวอะ
ให้เป็นเรื่องได้
<laughs> เป็นเรื่องได้
สามารถทำให้เป็นเรื่องได้
ครับผม
นะ
รู้สึกวันนี้จะมาเรื่องหลวงพ่อเขียนเขาว่ากุดใกล้แล้วนี่
เรื่องเขาคิชฌกูฏ เขาคิชฌกูฏจะเปิดนะ
ใกล้แล้ว
วันที่สิบเจ็ดวิเศษนี่เขาก็จะ
โอ
บวชชีพ้ราหมณ์
บวชชีพราหมณ์
นะฮะวันพรุ่งนี้หรืออะไรเนี่ยฮะจะบวชชีพราหมณ์
บวชชีพราหมณ์ไป บวชชีพราหมณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันเนี่ย
ใช่เจ็ดวัน
แล้วก็ถ้าใครอยู่ต่อก็อยู่ยันเขาเลิกเลย
ใช่ใครอยู่ต่อก็ได้นะข้างบนมีอาหารฟรี
ครับ ก็คือ
แล้วก็วันวันที่ปีนี้นะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะครับก็เปิดนมัสการวันที่ยี่สิบแปด
ศูนย์ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมกรา
ยี่สิบแปดในวันบวงสรวงใหญ่นะ
เออยี่สิบหกบวงสรวง
โอ้ยี่สิบหกบวงสรวง
ยี่สิบหกบวงสรวง
ยี่สิบแปดเปิด
ยี่สิบแปดเปิดแล้วก็ไปปิดมีนานู่นเลย
โอ้โห มีนาเลยสองเดือน
ใช่ สองเดือน
อืม โอ้เขาว่าปีปีหนึ่งคนเที่ยวเยอะ
ก็ล้านประมาณล้านคน
มันจะไม่มีรถนะมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ลดนะเพราะคนบอกต่อแชร์บ้างก็บางคนมันชอบนั่งรถเล่น
ใช่ บอกต่อต่อ ใช่ที่ผมได้ข่าวว่า คุณตรีเพชรนารายพันธ์จะสร้างหลวงพ่อเขียนองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่นี่นี่นี่นะหลวงปู่อยู่นี่ครับใหญ่ที่สุดในโลกแบบนี้เลย
องค์นี้เหรอเนี่ยโอ้โห แบบนี้เลย
แบบทรงยืนเลย
อืม นึกถึงหลวงหลวงหลวงปู่เขียนในคล้ายๆกับหลวงปู่ทวดนะ
ใช่ใช่มีอยู่ทรงหนึ่งเนี่ย
เออ ใช่ให้ส่งว่า
นี่นี่นี่ภาพที่ท่านยืนมาอย่างนี้เลยนะฮะเราไปสเก็ตแล้วก็ทำรูปแบบมา
อื ม อืม
นะฮะ
แล้วก็ท่านท่านโปรดปรานรูปนี้มา
ท่านถือไม้เท้า โปรดโปรดรู้มากไม่เคยยิ้มอย่างขนาดนี้เขาบอกแล้วก็ไปถ่ายนี่ถ่ายที่สระแก้ว
เออ ใช่
ไปกฐินด้วยกันนี่แหละ
โอ้
ฝีมือผมถ่ายเอง
คุณถ่ายเองแล้วเป็นรูปแบบแบบนี้
ใช่ ใช่
โอ้โห
ถ่ายประมาณทั้งหมดก็ประมาณห้าสิบกว่ารูป
ได้รูปนี้รูปเดียว โอ้โห
<laughs>
ผมนึกคุณถ่ายรูปเดียว
เฮ้อห้าสิบกว่ารูป
ห้าสิบรูปแม่
มีหมดทุกภาพเลย
ผมจะคุยว่าคุณเก่งนะ
<laughs> ในรูปนี้ท่านยิ้มแบบเปิดเผยรูปนี้ที่ตั้งอยู่บนสังขารหน้าสังขารและที่วัดมณฑปเออนั่นแหละเขาตั้งยิ้มคือรูปเดียวกันและเป็นฝีมือผมเท่านั้นเลยที่เป็นช่างภาพส่วนตัว
อ๋อนะที่ที่วัด วัดกระทิง อืม โอ้
ที่ถ่ายให้ท่าน
โอ้โห
นะฮะ
ผมก็มีโอกาสไปทำภาพยนตร์ชีวประวัติของท่านเรื่องหลวงพ่อเขียนกับอะไรตำนานเขาคิชฌกูฏกับคุณตรีเพชรนารายพันธ์เนี่ยกี่ปีนะเจ็ดปีเนาะตรงนั้นเกือบเจ็ดปีนะ
ท่านยิ้ม ครับ โอ้สิบสิบกว่าแล้วสิบปีแล้วครับปีสิบปีแล้ว
สิบปีเนาะโอ้ เพราะท่านก็เพิ่ง ละสังขารไปเมื่อสองปีนะ
จะอ่าสามปีเข้าปีสี่แล้ว
สามปีสามปีโอ้ถึงสี่
ปีที่สี่นะฮะ
โอ้เร็วเนาะ
นะฮะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเรื่องโมเดลนี่เป็นโมเดล
เอามาเดียวเลย
ทำโมเดลมา
อืม
ทำโมเดลมาหลายแบบนะหลายที่ที่ปั้นมานั้นไม่เหมือนเสียตังค์มาเยอะละ
อ๋ออะไร ไม่เหมือน โอ้
<laughs> ทะเลาะคนปั้นไปเยอะละ
โอ
อันนี้ถือว่ายังไม่เหมือนยังไม่ถูกใจผม
้ ยังไม่ถูกใจคุณนะ
เพราะเพราะเราเป็นคนถ่ายภาพเราอยู่ใกล้ชิดเราจะรู้
ใช่ใช่ว่า
อิริยาบถต่างๆเราจะอยู่ใกล้ท่านเราจะรู้ว่าท่านสไตล์ไหนแบบไหน
อืม ใช่
นะฮะ
แต่ดูยิ่งสวยนะ
สวยฮะถ้าอันนี้เราจะสร้างทรงสูง
แต่ว่าแต่ให้แก่นนิดหนึ่งอ๋อ
ทรงสูง
แต่ถ้า
สูงสูงสูงสิบแปดเมตรทองเหลือง
ถ้าใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันจะดูว่าลักษณะแล้วก็รอยต่างๆหรือที่ว่านะมันจะดูสวย
ปั้นง่ายนะ
ต้องสวยงาม
เขาบอกว่าถ้ารูปใหญ่จะปั้นง่าย
รูปใหญ่ปั้นง่ายกว่าเล็กนะใช่
เพราะมันจะแกะเป็นลูกตาทำอะไรจะทำง่ายถ้าลูกเล็กยิ่งทำยาก
ใช่ใช่ แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าฐานเราเนี่ยจะ ยกสูงขึ้นมาและข้างล่างจะท
การยกสูง เขาเรียกว่าถ้าอยู่บนถนนนี่จะมองเห็นเลย
ำอืม
เห็นรูปปูปูยืนสง่าอย่างนี้เลยนะยืน
มัน มันสูงเลย จะใช้ฐานที่เปลืองไหม
อ่าสถานที่ก็ต้องใช้โดยพอประมาณ
อืม
ตรงนั้นสถานที่เราไม่มีปัญหาเราตั้งที่วัดกระทิงเท่าตรงไหนที่มีที่ว่างนอกจากวัดกระทิงที่หลวงปู่ท่านจะไปอยู่ก็ได้
โอ้
ตรงไหนอ่ะแล้วแต่ท่านท่านนิมิตมาบอกว่าไม่อยู่วัดกระทิงแล้วจะธุดงค์มาอยู่ที่อื่นก็เรื่องของท่านแล้วโดยอาศัยนิมิตเพราะเราก็นิมิตจะสร้างท่านอยู่เหมือนกัน
ตรงไหนก็ได้ เรื่องการอ๋อพอเราสร้างแล้ว โอ้
แล้วก็ขอบุญบารมีจะสร้างท่าน สร้างยากไหม
อืม
ค่อนข้างจะยากนะเงินงานต่างๆอย่างแต่เรามีโอกาสดีพี่ใหญ่เขาเอาด้วยร่วมมือก็พี่
ครับ โอ้ร่วมมือกันด้วยอืม
ใช่พี่หลายหลายคนนะ
หลายๆฝ่าย
ใช่
แล้วก็วงการศิลปินก็ร่วมมือ
ร่วมด้วยนะอันนี้ก็จะมีคุณกรุงศรีวิไลเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
อืมแม่ แล้วก็ ใช่ แล้วก็พร้อมชาวบ้านที่จันทบุรี
ใช่แล้วก็ชาวบ้านลูกศิษย์หลายหลายท่าน
ที่รักพ่อเขียน คือ ทั่วทั่วจังหวัดนะทั่วประเทศไทยเราเนี่ยนะรักพ่อเขียนมากเลย
อืม ครับ แล้วก็หลายๆท่านที่นับถือท่าน
ใช่
นะครับนะฮะแล้วก็ศิลปินที่นับถือก็จะร่วมความศรัทธาตรงนี้
ถ้าเกิดถ้าเกิดคนมาร่วมบริจาคด้วยอะไรด้วยเนี่ยเขาอยากจะได้ ลักษณะเนี้ยไปบูชาสักองค์เนี้ย
ได้ได้
มันเราเราจะมีราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ได้
ไอ้ราคาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันไม่ไม่เราคงไม่ไม่แพงขนาดนั้นนะฮะไม่แพงหรอกครับเราตั้งต้นก็ก็คงจะไม่แพง
เดี๋ยวต้อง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 ว่า ไม่แพงเนาะอืม ใช่ใช่
ไม่ไม่ถึงหลายพันหรอกนะครับแต่ว่าผมมารับรองว่าท่านผู้ชมที่อยากได้เนี่ย
อืมครับ
ต้องอยากได้เพราะผมจะให้เกษาไปด้วย
โอ้โหแค่สาวท่านเลย
ใช่เกษาอยู่ตรงท่านอยู่กับผมเยอะมาก
อืม เออผมเห็นแล้ว
เอออยู่กับผมเยอะมาก
เห็นแล้ว
ใครก็รู้ว่าผมรับจากมือแต่ท่านมีภาพยืนยันได้หมดเลยจะเห็นภาพมีทุกภาพเลยถ้าเกษาเนี่ย
ครับผม อืมใช่ตั้ง ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เลย
ใช่
นะ
ผมเป็นคนที่เขาปรงศีรษะ
แล้วก็อยู่ตรงนั้นเลยปงอืม
ปรงเสร็จแล้วเราคนรับคนเก็บมาเต็มแล้วก็ท่านก็สะสมให้
รับมาเลย ใช่
นะฮะจีวรด้วยมีครบ
ใช่แล้วก็ท่านเวลาจะปลงผมเนี่ยรู้สึกว่าจะท่านจะไม่เหมือนพระองค์อื่น
เออ อืม
จะปลงบ่อยๆท่านไม่ค่อยปลง
ใช่
นานๆยาวดินั่นจริงจะปลง
ก็นู่นแล้วข้างขึ้นดอกข้างขึ้นนู่นแล้ว
เออทางขึ้นทางขึ้นใช่
อืมไม่ใช่คือสิบห้าค่ำอย่างนี้นะสองสองค่ำนู่นแล้วข้างขึ้นสองครั้งนู่นแหละ
สองคำ <laughs> ท่านก็สองครั้งบางคนก็ขึ้นสิบห้าครั้งครั้งเดียวก็ปลง
อ่า สอง อ่าใช่ครั้งเดียวต่อหนึ่งเดือนสองครั้งปงสองครั้งนี่ก็กว่าบางทีเดือนเดือนกว่าสองเดือน
ใช่แต่ท่านจะจะปล่อยสอง ใช่
ถ้าอยู่บนเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยก็อาจจะยาวนะ
โอ้ ถ้าช่วงนั้นนะสองเดือนกับสามเดือนนี่ท่านไม่ได้
แล้วเดเกษานี่มีทั้งตอนบนเขาด้วยนะมีบนเขาด้วยแล้วข้างล่างในวัดด้วยคุณคิดเอาว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมอ่ะ
อืม อืมใช่
มีคนอยากได้
แล้วอย่างดอกไม้ที่เขาไปโรยที่อะไรมันรามกรรมเกศา
ทำไว้ฮะทำไว้หมดแล้ว
ทำไปหมดเลยอืมศักดิ์สิทธิ์นะ
ทำไว้ตั้งแต่สมัยที่ทำทำพระ
ต้องสมัย
รุ่นสมเด็จ
โอ้
สมเด็จเนื้อเนื้อผงเกศาท่านนี่แหละ
ตอนนี้ยังมีจำหน่าย
มีมีฮะมีมีอยู่มีอยู่ที่วัดนี่แหละ
โอ้ เหรอแต่แต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะ
นะครับก็จะเก็บไว้
ได้รุ่นเนี้ยติดต่อคุณตรีเพชรเลย
ติดต่อก็ได้ติดต่อทางทางเบอร์เรานี่ก็ได้เลยติดต่อทางเบอร์เราก็ได้หรือจะไปต่อที่วัดก็ได้
โอ้ ราคาการเช่าไม่แพง
ใช่ไม่ใช่เรามาทำเองขายเองที่ไหนที่วัดก็มี
อืมใช่ที่วัดก็มีแบบเดียวกัน
ที่วัดก็มีไปจำหน่ายที่วัดก็ได้หรือจะติดต่อเราก็ได้
ได้ถ้าสะดวกเอาคำว่าสะดวกดี
ของแท้เหมือนกัน ใช่คำว่าสะดวกดีกว่านะครับหรือที่ต่อเรามันก็สะดวกเพราะได้พูดได้คุยเราแนะนำให้
อืม ใช่
นะฮะ
โอ้ครับผมท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านไปเที่ยวเขาคิชฌกูฏนะถ้าจะไปเช่าพระหรืออะไรก็ ที่ที่เขาก็มี
มีครับ
ที่วัดกระทิงก็มีหรือมาที่ตรีเพชรก็มี
ที่เขาไม่ที่เขาไม่มีบนเขาไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีครับ
บนเขาเนี่ยเราอธิบายนิดนึงตั้งแต่หลวงพ่อเสียไปเนี่ยของบนเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นของหลวงพ่อเขียนของวัดกระทิงเลย
โอ้ ครับ ไม่มีแล้วเหรอ
เขาตัดออกหมดฮะเขาทำขึ้นให้ม่หมด
โอ โอ้ของใหม่หมดเลย
คณะสงฆ์จะทำขึ้นเองหมดเลยปลุกเสกเองทำเองหมด
โอ้โอ้โอ้เพิ่งจะรู้เนี่ย
อ่านะ
บางคนบางที
บางคนเข้าใจผิด
เขาเข้าใจผิด
แต่เหมือนถ้าเราไม่อธิบายเนี่ยเหมือนไปหลอกเขา
ใช่ใช่ตอนนี้เลยมีโอกาสได้อธิบายว่าตั้งหลวงพ่อเสียไปเนี่ย ไม่มีพระที่นั่นไม่
ไม่มีพระที่ในส่วนตัวหลวงพ่อที่หล่อทำอยู่บนเขาคิชฌกูฏแต่อยู่ที่วัดกระทิง
หลวงพ่อจะ จะมา ใช่จะมาตอนหลังนี่ลูกศิษย์จะสร้างเองสร้างที่ว่าตอนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่อยู่ที่ท่านเอง ใช่ท่านเองแล้วก็บูชาก็เป็นรูปท่านนั่นแหละฮะแต่ที่เนื้อเนื้อ เลือดเนื้อหรือสายของทางทางที่ทางวัดทำนะเขามีอยู่ในวัดอยู่
อืมโอ้
บล็อกเก่า body เก่าอยู่ในวัดมีแต่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเขาข้างบนจะ
วันนี้เก่าอย่างเยอะ อืม
body ใหม่คือเราพูดตรงนะฮะเราจะหกว่าหกคนที่
โอ้ตรง
ศรัทธาหรือที่เขาชอบวัตถุมงคลหรือที่ศรัทธานี่ไม่ได้
ครับครับ
ไม่ใช่คือไม่ใช่
อ๋อ
ใช่ก็คือใช่
อ๋อ
นะฮะ
ใช่ อืม
เรื่องราวของหลวงพ่อเขียนนะอย่าลืมนะครับไปนมัสการกันได้นะครับ
ใช่
วันตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด
อืม
นะฮะมกราก็ถึงวันมีนายี่สิบแปด
และ ใช่มีนาและประวัติหลวงพ่อเขียนหรือแหล่หลวงพ่อเขียนยังมีอยู่การจัดจำหน่ายอยู่ที่บนเขาเหมือนเดิม
มีฮะมีมีมีสั่งได้ฮะทางโทรศัพท์ก็ได้
ทางโทรศัพท์ทำได้
สั่งได้นะครับจะมีให้ผู้ชมได้ได้ติดตามและอยากชม
อ๋อ โอ้
เพราะเป็นศิลปินดังร้องอะนะ
ใช่ใช่โอ้ตอนนี้พุทธ
จะเป็นทศพลไวยพจน์โอ้โหนักร้องดังหมด
แม่ขวัญจิตอย่างนั้นโอ้สีไพ
แม่วันเนี่ยชินกรนะอัมพรแหวนเพชร
อะไรนะ เพชรอืม
แล้วก็เอ๋พจนา
โอ้โห
โอ้โหสาธิตทองจันทร์น่ะ
น่าแค่นี้ก็ทุกทุกภาคแล้วเนี่ยทุกภาคแล้วสวัสดิ์เจริญ
ผมเอามาด้วยสุรชัยสุรชัยอ่ะ เออสุรชัยสมบัติ
อันนี้โอ้โห
แล้ว สดใสอีก
สดใสร่มพรองเลยนะ
โอ้โหแล้วคนสำคัญเลยขาดไม่ได้
โอ้คนนี้ คนนี้มาแหล่วะเนี่ย
ใครนะ
มาแหล่ป่ะหรือมาร้องน้องพร
ก็เขียนเองร้องเอง
หรือหรือหลวงพ่อเขียน
เขาเขียนเองร้องเอง
โอ
นะเขาเลยบอ้กแล้วแต่เขาเป็นระดับอาจารย์อยู่แล้วตามถนัดนะฮะแล้วก็มีกรุงศรีวิไลร้องอยู่ด้วย
ครับครับ อืม โอ้โห
นะครับแล้วก็มีหลายชุดร้องเยอะเยอะมากแล้วก็เออจ่าหลอยเฮนรี่ด้วยโอ้มันมีมาเยอะมัน
อืม พออาจารย์ลอยก็มาเออ รู้สึกว่าถ้า ชุดนี้รวมรวมรวมอัลบั้มไหม
ถ้า เอ็ม พี สาม รวมหมด
รวมหมดเลยในราคา
จะเป็น เอ็ม พี สามราคาร้อยเดียว
ร้อยเดียวอุ้ยถูกนะ
อืมนะถูกถูกไม่แพง
อืม
ขายร้อยเดียวบางทีก็ขาย
แล้วก็โอ้โหนักร้องระดับหัวหัวแถวแนวหน้าของเมืองไทยนะ
หัวแถว ใช่เขาเรียกว่าเป็น
อื ม
มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชม
ใช่ใช่อืม
ครับวันนี้เวลาหมดเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
โอ้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม
นะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เราจะพูดคุยเรื่องราวนะฮะอดีตถึงปัจจุบันแล้วเรื่องเกจิต่างๆแล้วเรื่องประสบการณ์ต่างๆนะหลายๆหลายที่หลายทางเดี๋ยวเขาไประดมความคิดไปหาวัดต่างๆก็มีมีพระอะไรมามั่งเอามาพูดกัน
ครับ จะมาคิดกัน ต่างๆครับผมแล้วก็ท่านนั้นก็วัดไหนท่าสงกรานต์ที่ให้พวกเราไป
แล้ว ไปพูด
สัมภาษณ์หรือไปพูดไปคุยหรือไปถ่ายทำโอ้ไปบ่น
ไปพูดหรือไปบ่นนี่แหละ เออไปพูดหรือไปบ่นหรือไปเชียร์
<laughs> แต่ว่าเราไปบ่นแต่บอกไปหาเงินนี่ไม่
เออนะฮะไปไปช่วยทางวัดอย่างเงี้ยเราก็มาติดต่อเราเราก็ไปพูดให้
<laughs> ทางวัดเอ่อ แล้วก็เราไปโปรโมทให้อะไรให้หรือ
ใช่นะฮะ
หรือจะมาในรายการของเราก็ได้
ใช่บางคนจะชอบวัตถุมงคลก็บูชาไปอยากจะทำบุญร่วมกับเราก็บูชา
บูชาโอ้
วัตถุมงคลไปเราก็มีวัตถุมงคลให้
ครับผม
ให้ศรัทธาตามศรัทธานะมีอะไรมีมีเยอะมากเลยที่หลายวัดติดต่อมา
อืม โอ้โห
นะฮะเดี๋ยวก็จะทยอยมาให้ดูทีเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน
ทีละทีละองค์ลง
นะครับ ครับถ้าหลายโอนนี่มันจะสับสน
<laughs> เรื่องสับสนไม่รู้วัดไหนวัดไหน
เดี๋ยวเอ่ยนามสกุลไม่ถูก ครับเวลาหมดหมดเวลานะวันนี้เดี๋ยวเราต้องจากลา
<laughs> ครับ ครับผมต้องกราบลาผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ